กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10 บาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไม่เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100 กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10 เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10 เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะคู่เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10 เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68 เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50 เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับในส่วนของกิจกรรมเติมเงินนะครับรับโบนัสคูณ2อัปเดตเข้ามานะครับกิจกรรม3วันเท่านั้นนะครับเป็น top up นะครับรับโบนัสคูณ2นะครับก็เพียงแค่น้องเติมนะครับครบเท่าไหร่อ่ะครบ300 เพชรนะครับ300 เพชรก็95 บาทนะครับสำหรับร้านพี่นะครับก็รับไปอีก400 เพชรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ได้เหมือนได้ฟรีๆ400 เพชรนะครับน้องเติมเพียงแค่300 เพชรนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่สนใจก็ทักมาเติมกับพี่ได้นะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับวันที่22นะครับรับลูน่าฟรีๆนะครับสำหรับตัวละครใหม่ของเรานะครับก็มียาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกางเกงปีกนกกันบ้างนะครับในส่วนของ หอคอยนะครับหอคอยเสรีภาพนะครับหอคอยกางเกงปีกนกอัปเดตเข้ามานะครับเป็นแบบที่พี่ spoil เลยนะครับกางเกงก็สีขาวผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับ มีโอกาสได้นะครับในการสุ่มหรือว่าการหมุนอะไรประมาณนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ ID นี้พี่จะหมดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผู้ชายต้องสุ่มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล่มของ XM8 หรือเปล่านะครับนี่นะครับมีทั้งหมด4โทเค็นนะครับน้องๆแล้วก็โทเค็นที่4เป็นในส่วนของกางเกงผู้หญิงนะครับครั้งแรกลดราคา 50% นะครับ โอ้โหไม่ได้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ จาก179นะครับนี่นะครับลดราคานะครับก็โอเคครับเดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็ไม่ลดราคาแล้วนะครับ1ครั้งราคา19เพชรแล้วก็10ครั้งราคา179เพชรนะครับมาดูกันนะครับนี่นะครับออกง่ายๆนะครับสำหรับโทเค็นแรกนะครับ เมื่อน้องๆได้โทเค็นแรกนะครับมันสามารถแลกในส่วนของทรงผมผู้ชายได้นะครับเอ้า อะไรเอ่ย โอ้โหรองเท้าผู้หญิงนะครับโอเคคุ้มๆเลยนะครับ เอ้า อุ้ยโทเค็นที่2ออกแล้วนะครับโอ้โหง่ายเกินนี่2โทเค็นแล้วนะครับขาดอีกแค่2โทเค็นนะครับแล้วก็กางเกงผู้ชายนะครับ ต่อไปนะครับครั้งที่3นะครับ เฮ้ยกางเกงผู้ชายออกนะครับอุ้ยเพิ่งหมดไป635เพชรนะครับก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพานะครับในกิจกรรมนี้นะครับรีบมาเติมเลยนะครับกิจกรรมนี้ออกง่ายมากๆนะครับพี่หมดไป635เพชรได้ในส่วนของกางเกงปีกนกผู้ชายมาแล้วนะครับสายไฮไลท์ห้ามพลาดนะครับถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับร้านพี่รับผิดชอบ 100% นะครับตอนนี้เพชรกำลังติดแดงเยอะเลยนะครับน้องไปเติมร้านอื่นระวังด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเติมร้านพี่รับประกัน 100% นะครับแก้ฟรีนะครับก็เรียบร้อยนะครับ635เพชรนะครับเราได้มาแล้วนะครับสำหรับกางเกงปีกนกผู้ชายนะครับ
Okay.
Blue Angel นั่นเองนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันไม่มีการันตีนะครับแต่มันก็ออกไม่ยากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้กางเกงปีกนกสีขาวนะครับก็สายไฮไลท์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้พี่ได้มา2โทเค็นนะครับแล้วก็ขาดอีกแค่2โทเค็นก็จะได้ในส่วนของกางเกงปีกนกผู้หญิงนะครับ มาดูกันนะครับเดี๋ยวจะสุ่มเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่งนี้เข้าห้องแต่งตัวก่อนนะครับน้องอย่ากดผิดนะ <laughs> โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับก็ กดใส่ไปเลยนะครับสำหรับกางเกงผู้ชายนะครับส่วนอันอื่นก็เอาไว้ก่อนนะ635เพชรนะครับคนไหนที่หมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับหมุนฟรี11ครั้งนะครับออกหรือเปล่า1ไม่ออกนะ โอเค ไม่ออกนะ หมุนฟรีอีก1ครั้ง โอเคนะครับไม่ออกนะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเล่นๆนะครับน้องๆสุ่มเล่นๆอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับมาดูกันนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับพินเขียวนะครับ ไม่ออกนะ โอ้โหได้ซ้ำนะครับนี่ ออกง่ายๆนะครับสำหรับกางเกงปีกนกผู้ชายนะครับนี่ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่สุ่มเพิ่มนะครับ ไม่ได้นะก็แลกไปแล้วนะครับสำหรับทรงผมนะครับแล้วก็รองเท้าผู้ชายนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับสายไฮไลท์ผู้ชายนะครับ635เพชรนะครับคนไหนที่อยากได้หมดตู้นะครับน้องก็ลองมาสุ่มดูนะครับกางเกงผู้หญิงนะครับ4โทเค็นเอามาแลกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองย่อยกันนะครับคนไหนที่หมดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกพี่เลยนะครับแล้วก็ชอบแต่งตัวสไตล์ไหนนะครับน้องก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแบบเผื่อเพื่อนๆไปอ่านนะครับแล้วก็เอาไปแต่งตามอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็สายไฮไลท์ก็แต่งประมาณนี้ได้นะครับหมวก F นะครับกางเกงขาวเสื้อแหลงนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากเอาเป็นผ้าปิดปากไฟละกันนะครับนี่ แล้วก็เสื้อใส่ตามนี้เลยนะครับ ชุดนอนก็ได้นะชุดนอนชุด กล้ามทองกล้ามดำอะไรประมาณนี้นะครับ บาร์เทนเดอร์ก็ได้นะชุดนี้ซีซั่นที่10นะครับ แล้วก็เสื้อกล้ามอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ต้องขอบคุณ ID น้องแบงค์ด้วยนะครับ ซิลูมิแบงค์ X2 นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ635เพชรคนไหนที่อยากได้ก็ลองไปจัดกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ